นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
สารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาโปรดเลือกนายประมุขโรจนตันหรือกำนันแก้เป็นนายกอบต.สาวชะโงกคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสาวชะโงกที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงกคนใหม่ขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโปรดเลือก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
นายประมุขโรจนตันหรือกำนันแก้เป็นนายกอบต.สาวชะโงกคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาอดีตเอาไว้เตือนใจปัจจุบันคือสิ่งที่เห็นมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาสู่อนาคตเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจการเกษตรการท่องเที่ยวสังคมการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและการกีฬาที่โดดเด่นเพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและเป็นตำบลต้นแบบของการพัฒนาที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงยั่งยืนพ่อแม่พี่น้องโปรดให้การสนับสนุนเลือกนายประมุขโรจนตันหรือกำนันแก้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงกโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
ตำบลสาวชะโงกจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสู่อนาคตชุมชนวิถีใหม่ New Normal นายประมุขโรจนตันหรือกำนันแก้ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลใส่ใจการพัฒนาขออาสาขอโอกาสสารงานต่อก่องานเดิมริเริ่มงานใหม่ด้วยความทุ่มเทสุดหัวใจและตั้งใจจริงไม่ทิ้งปัญหานายประมุขโรจนตันเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถมากด้วยประสบการณ์และเป็นผู้มีจิตอาสาร่วมใจพัฒนาช่วยเหลืองานชุมชนมีความเสียสละให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและชุมชนด้วยความจริงใจตำบลสาวชะโงกจะสดใสและก้าวไกลถ้าร่วมใจเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเราจะทำให้ตำบลสาวชะโงกเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
การเกษตร การท่องเที่ยว สังคม การกีฬา ศาสนา วัฒนธรรม และส่งเสริมการกีฬาของเด็กและเยาวชน ให้ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ ชีวิตดี มีความสุข โดยยึดหลักแนวคิดให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างแท้จริง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไปเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงก เลือกคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถ มาพัฒนาตำบลสาวชะโงกของเราให้เจริญรุ่งเรือง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
มั่นคง ยั่งยืน และเป็นต้นแบบตำบลพัฒนา วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงก โปรดเลือกนายประมุขโรจนตัน หรือกำนันแก้เป็นนายกอบต.สาวชะโงก โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เลือกคนดี มีคุณธรรม มีความรู้และมีความสามารถมาพัฒนาตำบลสาวชะโงกของเราให้เจริญรุ่งเรือง มั่นคง ยั่งยืน และเป็นต้นแบบตำบลพัฒนา อนาคตของชุมชนตำบลสาวชะโงกจะก้าวไกล ถ้าร่วมใจการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา โปรดเลือกนายประมุขโรจนตัน หรือกำนันแก้เป็นนายกอบต.สาวชะโงกคนใหม่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงกในการบริหารงานและพัฒนาชุมชนสู่อนาคต เราจะทำตำบลสาวชะโงกเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง แหล่งวัฒนธรรมที่งดงาม การศึกษาที่ได้มาตรฐาน เสริมสร้างและพัฒนาอาชีพที่มั่นคง การคมนาคมที่สะดวก และพลานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ด้วย ลานรัก ลานกีฬาอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงกคนใหม่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
โปรดเลือกนายประมุขโรจนตัน หรือกำนันแก้โปรดกา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
เลือกคนดีเลือกคนทำงานเป็นโปรดเลือกนายประมุขโรจนตันหรือกำนันแก้เป็นนายกอบต.สาวชะโงกคนใหม่โปรดกาเบอร์ 1เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
1เบอร์1 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์1เบอร์1เบอร์1
โปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี